นอนคนเดียวบ่ชาวเวียน
คนเดียว
บ่ไอ้ยังอันน่ะมักแต่งก็มี
ข้าวแม่คอย
มันก็เฮ็ดดอกมันไปสิกินอยากได้มากพันมัน
อ๋อก็เห็นอ๋อ นี่ทุกคนห้องนอนสาวโสดห้องนอนสาวเวียนเด้อดิสาวเวียนนอนคนเดียวเบิ่งกระตุกตาแล้ว นี่แหละคือห้องนอนสาวโสดเนาะบุกบดหอนบ่นอนบ่ใส่ <laughs> อย่าดราม่าบ่ใส่เด้อทุกคนเด้อ
จีจูจะแม่ตำรวจปุ๊บ น่าสงสารน้องโทรศัพท์เล่นบ่มีแล้วโอ้ยน่าสงสารหลาย
บ่ได้เล่นจังมื้อเลยชาวเวียนโทรศัพท์
คันคนอื่นมื้อนั้นเฮาไปซื้อตู้เย็นคนคนอื่นเขาแอวแล้วอยากได้ ไอโฟน
จักสิแอวเด็กผู้ใดแอวพอพอก็บ่มี
แต่สาวเวียน สาว เจ้าคือบ่แอวคอยข่อยก็ติดหนี้ไว้
อ๋อ
<laughs> แล้วก็เจ้าได้เงินเบี้ยหลายแล้วก็ไปส่งคืน
ส่งคืน
มักพริกดิบก็คือเตียว
เด้ เดี๋ยวหมักเผ็ดสุกก็คือเตียวเจน
อันนี้ได้จ้ะ
เตียวเจน
ติดติดอ่ะเหยาข้าวเหยาน้ำแล้วทุกคนเลย
ดูเจ มา
กินข้าวเอิ้น เอฟซี
มาเดี๋ยวชี
กินแน่
มาด้วยมากินข้าวด้วย เอฟ ซี
กินข้าวไหมยัง
หน่อไม้
น้ำไหม้นะ
น้ำมันเผื่อบังเนาะมาหาบ้านเฮาอาบังขาดบ่ได้
แล้วก็เปีย
Nang mati ang buku tay.
ฮะ
Này là
เนาะมันยัง
ไฟบ่แห้ง
tao tao sững nó tị ra ta cái này.
อากาศบ้านป่อโคตรเข้มเนาะอ๋อวันนี้ก็คือเมนูซาเวียนก็คืออะบัง
บางอะไร
บังอะไรอะบังจะไปหามาซาเวียน
แม่
อืม
เอ้ยลุงรวมกันนี่จ้ะไม่เหรอ
Cái bộ nó được vậy.
น่านั่งนะ
เด่นไม่ปิ่งใช่มันเน็ตมันก็แตกหมด
นั่งมาเอาเอาได้มันจะมาเจอ
Đây. Nang taนั่นแหละล่ะ
เออ
เออ
ไปgiờ khi chồng ôn tụi mày này nang ta.
เละนั่งตาเต้บีเอาก็ก่อย
Giờ cái nang ta cái gì nè.
นั่งอะไร
À.
เอ๊ะกันกันมา อัง
Cái yên มายามอยู่เฮือนสาวเวียนทุกคน
มันนี่ยังอันนั้นนะ
ฮะ
จกยังระวังงูได้อยู่นะ
เอ อมักเพชรระวังไม่งอดตอดเด้
อ๋อจะบ่ย่านบ่งูเขียวอยู่นั่นบ่บ่
งอ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยน่าสงสารน้องโทรศัพท์เล่นบ่มีแล้วโอ้ยน่าสงสารหลาย
มีเนาะ บ่ได้เล่นจังมื้อเลยชาวเวียนโทรศัพท์
คันคนอื่นมื้อนั้นเฮาไปซื้อตู้เย็นคนคนอื่นเขาแอวแล้วอยากได้ ไอโฟน
จักสิแอวเด็กผู้ใดแอวพอพอก็บ่มี
แต่สาวเวียน สาว เจ้าคือบ่แอวคอยข่อยก็ติดหนี้ไว้
อ๋อ
<laughs> แล้วก็เจ้าได้เงินเบี้ยหลายแล้วก็ไปส่งคืน
ส่งคืน
แม่น
เออบ่ไล่หา
หายากบ่
ยาก
อืมกว่าจะได้โลหนึ่งเนาะ
เออ
ตลาดสนุกนังเนี่ยว่าไทยไกล
เบาวงกินบ่ได้
จิ
กินได้ผักเตียม
บ่
กินได้
กินได้อ๋อ
เดี๋ยวให้เจาะบัตรบังก็ก็ตะกี้
อืม
ว่าชาวเวียนเราเป็นหยัง
หาเบิ่งเราก่อน
เราเป็นหยังเราคือกินกระเทียมบ่ได้ <coughs> กินผักบ่ได้
ว่อง ผักเตียมเต้มีจ้า จ้าผักเตียม จ้า เต้เลย
จ้าจ้าจ้าไหนเยอะ ตกเป็นน้ำปลา
เล่นน้ำปลาได้
เออไม่เจอ
ให้น้ำปลาของของดองเนาะ
อืม
ลองไหนเจ้าเหรอฮัม
บิยะลาบอยลอละอีผัก โอ้ยสูตรสาวเวียนนี่เข้มมะลี จักเทื่อจะใส่สองเทื่อ
อืมเดียวนี่แหละ
เอา
เดียวนึง
เทื่อเดียวกับเทื่อเดียวเอา
เอาใช้สากเจ้าน่ะ
อืม
โอ้สากเราก็สองหน้าเด้อ
ภาษาบาอ่าสาวบาตะเลกเอิ้นตรีตรี
เออ
เอิ้นกระทึกหานตรีเตียว
อ๋อ
อันนี้คือสักตำแจ่ว
บ้าน บ้านในเวียนเอิ้นเด้
มันเดียว
ดิเตียว
ตรีเตียว
คือกัน
คือกัน
อืม
แต่เตียวมงมงนั้นมันต่างเนาะ
คือ
เตียวเกล้าวะทางเจ้าวะ
เดี๋ยวเขา
มันเผ็ดดิบนะเตียวโฮ
เจียวเหาะ
โอ
เอาบ้านนี้
้
มักพริกดิบก็คือเตียวเหาะ
แซ่ เตียวโฮ มักเผ็ดสุกก็คือเตียวเจน
อันนี้ได้สั่ง
เตียวเจน
ดูสิ
เตีเตียวจีนอ๋อ
เออบ่แม่นคนจีนเด้เตียวเจนเด้
เตียวจีน เตียวมงมงก็คือทาง แกงอะล่อง
เจนกันลอง
คักสากกระเบือลาวตำหมดสองข้าง เมื่อข้างนี้ก็ตำข้างนั้น
ตำทางนั้น
เราจะอยู่ใกล้ๆแต่จะอยู่ไกลถึงหน้าแล้วเลยได้แซ่บหมด
บ่
ทางใดก็ถึงมาเผ็ดมาเด้
อ๋อ กันถึกใจใจชาวเวียนใครแน่เนาะ
โอ้เมื่อบ่ได้แล้ว
เออ ถึกสากกระเบือนี่บ่ปานใดเลย
ถึกใจซอเวียนนี่เลิกบ่ได้
เลิกบ่ได้บ่
เพราะว่ามันงามเด้
แม่นบ่
บางคนขี้ร้ายนี่โอ้ยถึกมือเดียวก็เลิกไว้โลด
<laughs>
อันนี้คนงามเลิกบ่ได้
เออ
โคกมันแตกได้จะตำเงียงๆจะมักตำเงียงเนาะ
เออ
มักตำซื่อ
เราตำนี่งัดซ้ายงัดขวา
ๆงัดใส่
ให้มันมุ่น
เอ
<laughs> ให้มันหมด
อ กัดเฮาตำบ่ได้งัดใส่บ่ได้งัดครัวนี่มันยากบ่มุนบ่โอ้เอาเอาเอา
มันน้ำแตก
เออ
มาพริกอ่ะ
ขนาดบัดได้ก็ตำแบบนั้น โอ้ไวเด้อทุกคน
อืม
มุนอีหลีได้เบิ่งนี่โอ
แม่น้
แม่นความน้องเลยทุกคนเลย
ไวเนาะ
งัดซ้ายงัดขวา
<laughs>
เกิดชะอือเจ้ย น้ำปลาย่อยก็ขึ้นอีกแล้ว
โอ้โห ชาวเวียนเริ่มแล้วเด้อมาเลย
เอ้า คือเติมใส่น้ำบ่ว่าบ่ต้อง
เฮา
อ๋อ
ใส่น่ะ
บ่ต้องใส่ใส่แต่
เจาะเลยเด้อนะ
เนี่ยใส่แต่น้ำปลาพอ
ส่วนหลายเขาใส่แต่น้ำปลานี่
ใส่อีกดูใส่อีกดู
เกลือบ่ใส่หลายมันก็แซ่บแล้ว เผื่ออีกแล้ว
มันก็สีเข้มๆแล้วบาด
ชิมไหม
ซีมเบิ่งดู เติมแป้งนัวอีก
อืม
นี่แซ่บ
ยัง
จ้าเลย
ใบเตยบางเยาะอันฮะ
อืม
เออเออเออบางอย่างนะ
อยู่ให้เดี๋ยวเขาปลูกเลยนะ
เค็ม
แปลงเนี่ยมัน
บ่เค็ม
บ่เค็ม
เลยล่ะเขาอุ้ยทางแปลงกันหมดแล้ว
อืม
อืมอ้าวมาจ้าง น้ำเจาะเบียร์ฮะ นะ
ก็ดีเหรอ
พอดีพอดียาย
ไปเลย
นี่ยัง
พอแล้วอย่าใส่ เดี๋ยวผมมันสิร่วง
จ้า
อ้าว เรียบร้อยตอนนี้ทุกคน
ได้เวลา
ได้เวลาแล้ว เห็นบ่มามีเพื่อนสร้าง
ย่อข้าวย่อน้ำ
น้องก็สิเปิดประตูไว้เพราะว่ามันมืดเลยเพราะว่าอยู่อยู่ลุ่มก็คือควันไฟเอิบเตอร์
ปึ๊บ มันมืด
บัวกูจะเอา
น้องต้มหน่อไม้
เดี๋ยวสั่งลองบัวมาอยู่อูแต่เดี๋ยว
ก็ต้องเลย
ก็ห้อง
นั่งเลยไหม
ครับมื้อนี้ มีหน่อไม้อันนี้ก็คือกระเจ้าปลูกมาแต่ไห้เด้ทุกคนเลยหายากเด้เห็นบ่
อ่า แม่น ยังเขาเป็นใหม่อะทั่วผู้เนาะหมักทั่วผู้ทั่วผู้
เบี้ยว่าเป็นนั่งเบี้ยบ้างเบี้ย
ถั่วผู้
แม่น
โอ้
นั่นยังน่ะเชียหมักแตง
มักแตง
มันนึกว่ามังคามปลอมอยู่เลย
มักแตงให้
นี่เบาวงเอามาหมักแตง
เมียมองกี่บอกทักอะไรวะ
มาย่อข้าวย่อน้ำแล้วทุกคนเลย
มา
กินข้าวเอิ้น เอฟซี
มาเดี๋ยวนะชี
กินแน่
มาด้วยมากินข้าวด้วย เอฟ ซี
กินข้าวไหมยัง
หน่อไม้
น้ำใหม่นะ
น้ำมันเผื่อบังเนาะ อาหารบ้านเฮา อาบังขาดบ่ได้ทุกคนนี่อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ ข้าวเราเม็ดใหญ่ๆข้าวใหม่บ่ชาวเวียน
บ่
บ่เนาะยังไม่ได้กิน
มาเด้อครับกินน้ำกันเด้อ มาเยี่ยมมายามสาวเวียนมื้อนี้พี่น้องมีแต่หาหน่อไม้กับ
นี่ทุกคน
ปลาทะเลอันนี้ก็คือสาวเวียนไปใส่หมอง เอาเอาเอามามา
จะมองอยู่ห่าง
ใช่ไหม
มามา
เอ้ยสิ่งเกมนะ
นี่เหลือลูกวนกันเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้ว <laughs> มาสุดท้ายแล้ว มันเปลี่ยนดอกเดียวมา
เอาทุกคนมาเด้อมาเด้อ
จาเตียวไอ้จาเตียเนี่ยได้จุ
กินข้าวน้ำเสเวียน
ไก่ก็เลือกครับ
เตียทำไม
ทำไมไก่ ไม่ช่วยเนี่ย
เดี๋ยวมา มันมาเกี่ย โม มาตุง อาจจะนอน
เอาเป็นอย่างน้อบัดนี้
เอาน้ำไม้ก็หมดบัดนี้เนาะ
แม่นเบิดเลย
แจ่วก็หมดเพราะว่าแจ่วของน้องตำมื้อนี้แซ่บหลายทุกคน
เบิด
ใส่เป็นนัวหลาย
<laughs>
ในทุกคนเลย
แม่น
เอาซอยแบบนี้ล่ะพี่น้องหาเงินหาคำเคยสิหมดบ้านเฮา
บ่ซอยมันบ่แห้งบ่นานแห้งเนาะ อืม นี่ก็คือต้มแล้วแล้ว โอ้เรือเท่านี้เนาะ แต่บ้านนั้นเขาไม่ได้เอาหน่อไม้อันนี้เลยเห็ดเลยหน่อไม้ยังเพิ่นหน่อไม้ไผ่บะ เห็ดหน่อไม้ใหญ่
น้ำไผ่มันนักไม้ไผ่
ๆอืม แต่มันขี้ลายเนาะก็จะเห็ดเนาะ
ไม้ไผ่มัน มันจิกไว้
มันยังเชียว มันจิกไว้
อืม มันบ่มีหูเลย
อืม
ว่าไงเกิดเกิดอาเวียให้นี่ เตียเวีย
โอ้ยพาตะกลัวนะ
ดึกก็มืดไปเลย
มันก็น่าจะ
กันกันเด็กมาเอาหนอดแจงกันแม่เอาหนอดไปกันเด็กไหนก็นำกันไป
กวนละแต่บางเรียวเรียวนั่นก็แต่ตา อันอันกูก็เรียวเต้น
แต่เดียวไป
มันปี
อ่ะเบิ่งทุกคนเลย กว่าจะได้ แต่ละบาท
จุดจุดเสริมต้นปิดจุดเตะเตะ
ก็มันเด็กติดเรืออะไรทางงานมัน
แต่ตั้งมันตัวแทงไง
แท้เอาไอ้ตะแล้วเอาตะ
ปาดปาดแล้วก็มาถูจังซี่ทุกคนเอาแป้งพันมาขัด ก็สะอาดขนาดเลย
คันบ่เฮ็ด ให้มันสะอาดก็เขาบ่ซื้ออีกเนาะ
ราคาก็ถูกอีก
ถึกอีกแม่นบ่ซะเวีย
อืม
เจ้าติบ่
อืม
มาเทื่อใดก็ซาเวียนได้เฮ็ดแต่หน่อไม้เด้ มาตอนนั้นก็เฮ็ดหน่อไม้เนาะ
แม่น
ปาดหน่อไม้คือเก่า
คนขยันน่ะนะ
แม่น
ว่ามันขยัน
คนขยัน
แต่วัดหมู่บ้านเฮ็ดหน่อไม้
มายามใดบ่เคยเห็นเราอยู่ซื่อๆดอกเพิ่นก็เฮ็ดตลอดแหละ
ใครกว่า ไปเฮ็ดอันนั้นไปเฮ็ดงานกับเฮ็ดหน่อไม้นี่อันใด ได้เงินกว่าได้หลายกว่า ได้เงินไวกว่า
ได้หน่อไม้ค่ะ
ได้หน่อไม้นี่บ่
อืม
คันเฮาหา
หน่อไม้นี่เฮ็ดหลายได้หลายเด้อ
อืม ถ้าว่าเฮ็ด
ตะปะโกฮะเตียงปะโก
ถ้าว่าเฮ็ดงาน เฮ็ดหลายก็ส่ำเก่าเงินเนาะ
ปะโกก็สบาย
เอียน
ฮอดเดือนจึงมี
อืม
หมดเดือนยังมีเนาะอันนี้ก็
ตะ
ถ้าว่ามันแห้งแล้วสิขายมื้อใดก็ได้
จิตไงอยู่เบิ้ลเดอะประ
มูดตะแกง
อ๋อ
เจ้า
เจ้า อ้าว
รายชื่อเลย
รายชื่อ รายชื่อนักเรียน
อึ่งได้ซะ อึ่งเด้
หิ้ง
หิ้ง อ๋อคือกันกับภาษาบรู
จะจะลืมได้จะจะลืมตัวงอได้จะปะตัวงอจะตายโลด
เป็นอะไร <laughs>
ต้องใส่ตัวงอไปนำได้
อืม
เด็กตะแกงค่ะ
เออคือฮี
หิง หิง
หลักเราเปิด
หิง แม่นบ่ใช่
อืม
คือหิ
หิง
บ่อยแหละเรียก
งทุกคน
หิง
หลังจากนี้ก็ต้องได้ล้างอีกทุกคนนี่เขาเจ้าก็ต้องได้ขัด
ป่วยแกงเลยนี่ ไปประกม
ขัดหา ปูนมันสีขาวๆนี่นะ
จะได้ไม่อยู่กันนอนแอนป่วยครับ
ต้องได้ล้างน้ำอีก ตัวนี้ก็ยังบ่ได้ต้มเนาะ
กว่ามูดแล้วสี่โมงจ้ะ
นานกี่สี่โมงยอป่วยแกงผู้ชายเอ้ยเรือด้วยเจ็ดด้วย
ยังบ่ต้มเลยทุกคน นี่ ต้องได้แย่เองนี่
สิแล้วอยู่บ่ชาวเวียน
ไม้
หลัดเงินเรียนอะไร
แล้ว
อ่าไม้แย่ทุกคน มีดบ่แม่นใบนี้
มีดมีดปาดได้นะ
มีดปาดเนาะ
แม่น นี่ทุกคนเลยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทโอ้บ่ธรรมดาเนาะ
เออสับๆไปนั่นมันไวกว่าบ่ คือเห็นบ้านอันนั้นเขาสับเอา
สับ
ตับตับเฮ็ดคือเฮ็ดลาบนี่
ตับตับตับเลย
อืม
โอ้สับไวเนาะ
แม่
ตับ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 
เขาเขาเคยตับ
เขาเคยตับ
เออเขาเคยตับ
อ่าใช่ใช่ ไปเลย
เขาเคยตับโอ้ยเขาเคยเฮ็ด เขาเคย
เขาเคยปาด
ปาด
ตับตับตับเลยให้เบิ่งเด้อตับตับตับนะ สับสับหน่อไม้นะ
เขาชับเลย
อืม
อ๋อ
อย่างเปี้ยตะใจ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไวกว่า
นี่
อ่าเรียบร้อยจังซี่ตอนได้ล้างทุกคน
ไว้เด้อสะเวียนน่ะลองเบิ่งตับตับตับนะแล้วไว
ชื่อเฮียน
สิเฮียนบ่
สิเห็นเฮ็ด
สิเฮียนเฮ็ดไวเนาะ อ๋อหั่นเด้ออันแล้วๆถึงมื้อแล้วนั่น
มันเห็นทัวดีกว่าไปเห็นทัว
จะได้เมจะว่าหยัง
ว่าน้องเขา
โอ้เราไปเลี้ยงงัวมื้อนี้ เรามาตอนใด
เราได้ไปเบิ่งงัวเลย
ไปเบิ่งงัวแล้วบ่
อืม ไปเบิ่งงัวแล้ว ส่วนสาวเวียงก็เฮ็ดภารกิจ ต่อก็คือเฮ็ดหน่อไม้
เจ้า
อ้าวตัวนี้คือยังบ่ได้สับบ่
สับแล้วตับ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 จะบ่เห็นบ่เชื่อชีวิต
สับแล้ว
อันเด้เห็น
เว้ยเบิดมันตราง นาวเปียด มาเยี่ยมเยี่ยมนี่ก็เกะกันนำนำมาแถวนึงทา
ตะเลย
แต่ปอปอจากาคอกันนำบานนะ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเชียว เฮ็ดน้ำขาดนะ มือเจ้าบ่นิ่ม
โอ้ยไปผัดลาบเป็นนะเราบ่นี้
บ่หามไป เบ ตาบักนี่จังละมือถือเลย เฮ็ดกองเละเบิ่งมือถือ
ถืออันละหนึ่งอ่ะไปเลยมาไป
มาละเจาะ บ่อันกระเจาะบ่บ่มันทหารยัง
พูดอะไรมันเธอได้เนี่ยมันพาหนู
กลัวอะไรตั้ง
บ่อันเบอร์เบอร์เต้โน่ของเงินเยา
ไม่ทำไม่ทำเฟซอัน
บ่อันประเจาะ
ก็ไปทำเบอร์เบอร์
แกตลอด
มือมือนี่ สิบเอ็ด
ใช่เบาเลย
สิบเอ็ดสิบสองโมงนะโทรทัศน์จะได้ฮะเลน้อง
มานั่งกะ โทรศัพท์ไปยังเห็นพาแอนดอก
เปลี่ยนเลยฮะ
เปลี่ยนในเรือ
เออกมออแกยิช
ทำภาพรัวมาอย่างนี้นี่
เกมในบาร์แนนนะแก
อืม
ไอ้แต่เดี๋ยว บาร์แนนที่ตอนนี้ดูมือ
เดือเบอร์
ก็ปัวระบีอัน
เซ็ตคอนเทนต์ยังก็ คิดว่าออกเลย
ตับตับตับ
เอ๊ะอืมกำไรทั้งนั้น
เออ อย่าดราม่าเด้อ เอฟ ซี เด้อ
หยอกกันเด้อทุกคนเด้อหยอก
มื้อนี้ก็
โอ้ซอย
กันเด้อ
คือหยอก
น้องซอยน้อง
สวยน้อง
แม่
น้องเฮ็ดผู้เดียวเมื่อย
อ่า เห็น เอฟ ซี ว่าโอ้
เอฟ ซี บ่เข้าใจว่าบ่าวตาเป็นแฟนกับสาวเวียนบ่แม่นเด้อทุกคนเลย
<laughs> แม่น เป็นแฟนกันเนาะ ส่วนหลาย
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เอฟ ซี ก็หลายๆคนเข้าใจผิดเฮานะว่า
แม่น
เฮาแบบ
ยูทูบเบอร์
แอบแอบฮักแอบมักน้องอะนะแต่ว่าที่แท้แล้วเป็นพี่น้องกัน
แม่นสาวเวียนก็มีผู้บ่าวแล้ว
แม่นบ่
แม่น
คือบ่าวบุญตา
ชื่อบ่าว
บ่ไซ
บ่าวชัย
โอ้ยบ่แม่นเด้อทุกคนเด้อ หยอกกันเด้อทุกคนหยอกกันเด้ออย่าถือสากันเด้อทุกคนเด้อ
บ่สาเวียน
บ่าวไซน่ะบ่ได้อยู่ในสายตาบ่สาวเวียนเลยสาวเวียนเด้อ
อ๋อนั่นบ่
เราบ่ได้แนมเลยตั้งแต่ค่อยมานี่
อ้ายบ่เชื่อสายตา
คนขี้ลายเนาะ
แม่นเรามักคนหล่อๆขาวๆแล้วนะ
อืม
ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นแฟนกัน
อืม
เอา
ร้องเพลงก็เป็นบัดนี้เนาะ
แล้วนี่แล้วก็สิเป็นแฟนกันแหละ
โอ
อืม้
นั่นบ่
คืออยู่เจ้า
สาวเวียน คันรอส่ำบ่าวบุญตานี่เจ้าสิเอาบ่
อยู่เว้าเลาะ
<laughs> แบบใดสเปกเจ้านะ คือว่าแบบ
ได้ก็ได้
แบบใดก็ได้โอ้ต้องสูงแบบนี้บ่
มักคนจอย
มัก มักคนสูงบ่
คนสูง
สูงสูงๆกว่าเจ้าเนาะ เตี้ยส่ำบ่ใส่แต่บ่เอา อ๋อ
มันสูงมันยาวเลยเด้ว่ามันยาวบ่ไหวไปนำกัน
<laughs> เอาแบบคนเตี้ยๆนิดนึงเนาะ อืมขาวบ่ หรือว่าดำ
ขาวดำก็ได้
ขาวดำดังเมฟคือบ่าวบุญตานี่ได้บ่
ดังมัน
<laughs> ต้องดังโม ดังโมคือเจ้าโอ้แสดงว่าบ่ผ่านบ่าวบุญตานี่เนาะ แบบนั้นบ่เขาปาด อ๋อโอ้
สุดยอดเลย
เอาจัดไปทีมงานเฮา
ตอนนั้นบ่าวไส้ช่วยสาวเวียน เอฟ ซี ว่าบ่าวไส้เป็นแฟนสาวเวียนแล้วอ้าวบัดนี้บัดนี้บ่าวบุญตาบัดนี้เป็นแฟนสาวเวียนคือกันบัดนี้
แม่น อืม
<laughs>
แม่นเด้อจ้า
อย่าด่าว่าอย่าด่ามาเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า มาเทื่อใดเฮาก็บ่ได้ช่วยน้องมีแต่
แม่น
เบิ่งน้องเฮ็ดตลอดมื้อนี้ก็มาช่วย
เราเป็นพี่เป็นน้องกันบ่าวตาก็มีแฟนแล้ว
อ๋อ
มีลูกสองคนแล้วทุกคนเลย
อ๋อ เนาะเนาะ
เป็นไอ้น้องกัน
ส่วนบ่าวไส้กับเมียก็แปดแล้ว
โดยโดย
เออ
อ๋อ หลายบ้านเนาะ
เพราะว่า เอฟ ซี ก็เข้าใจผิดหลายเลย
แม่น <laughs>
แม่นเฉยเอ้า เฮ็ดบัดนี้เรียบร้อยสิแล้วแล้วสู้ๆบ่บุญตา
สิแล้วแล้วแล้วก็สิพาน้องไปตักน้ำ
อ๋อ
ก็เลยมาซอยน้อง
เออโดยโดยเอาจั่งใดก็ให้แล้วไวๆ